ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ เดือนมกราคมนะครับ เดือนแรกแห่งปี สองห้าหกสี่ ตรงนี้นั้น ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเหน็ดจะเหนื่อยไม่น้อยทีเดียว มันเป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหาเปิดศักราชมาชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะต้องแก้ปัญหา หรือว่านัดหมายอะไรกับใครไว้มันมีอันจะต้องเลื่อน ไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ตรงนี้ว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของท่านนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนอริ ซึ่งก็หมายถึงการแก้ปัญหาอยู่แล้ว แต่โชคดีของโชคดีคือดาวอาทิตย์ของคุณมันไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ นั่นหมายความว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้มันไม่ได้เป็นไปอย่างโดดเดี่ยวลำพัง มันจะมีคนคอยช่วยคุณ คอยแนะนำคุณ หรือแม้กระทั่งอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันติดขัด ชักช้า อืดอาดยืดยาด มันก็จะน่าจะมีคนช่วยทำให้มันสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ภาพโดยรวมๆความโดยรวมๆนั้นมันก็เป็นการแก้ปัญหาอยู่ดีนะครับ
Oh no!
คุณจะไปเจอกับคนที่นิสัยไม่ดีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในงาน คุณจะไปเจอกับบุคคลที่เข้ามาเอาเปรียบในเรื่องของงาน พูดมาถึงตรงนี้ ผมก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าระวังจะถูกเอาเปรียบนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบ หนึ่งเขาก็คงยังไม่ทำงานกันหรอก เออ สองแม่งก็ยังไม่ทำงานหรอก เออ สามมันก็ยังไม่ทำงานหรอก มันคงทำกันวันที่สี่เนาะ เออ แต่ว่านะครับถ้าจะเป็นการดิวอะไรกันสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์หรือใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กขอให้ดูให้รอบคอบ มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นมีอันจะต้องเสียเปรียบ เข้าใจไหม ระวังเรื่องที่จะต้องเสียเปรียบชาวลัคนาราศีสิงห์วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบมกราคมนะครับ อีกในหนึ่งจะหมายความว่าคุณต้องระวังสุขภาพให้มาก ดูเหมือนกับคุณจะโรยๆตั้งแต่ช่วงปลายปีหกสามจนถึงเข้าปีหกสี่คำว่าโรยๆหมายความว่ามันไม่ค่อยแอคทีฟไม่ค่อยสดชื่นอะไรประมาณนั้น แต่อย่างไรก็ดีพอผ่านมาถึงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบ เปลี่ยนแปลงดีขึ้น happy ขึ้นงานที่ดีลไว้ที่ดูเหมือนจะเป็นรองก็กลับจะมาเป็นต่อมากยิ่งขึ้นหรืออะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางก็จะจัดการจนมันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นแล้วพอเข้าไปถึงช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนั้น ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์สบายอกสบายใจขึ้นนะครับใครที่มีคนรักใครที่มีคู่ครองอยู่คู่ครองก็จะคอยเป็น เอ่อเขาเรียกว่าที่ปรึกษาเป็นกำลังใจเป็นคนที่คอยผลักดันให้คุณนั้น ได้พบกับความสำเร็จได้ดีขึ้นเหมือนกับมันได้ยาหอมได้กำลังใจอะไรสักอย่างหนึ่งจากคนรักคู่ครองนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวการเงินก็ไปเดินอยู่ในภพอริเช่นกัน ได้มากรายจ่ายก็มากสมดุลกันเลยครับรายได้รายจ่ายได้มาปุ๊บจ่ายปั๊บจ่ายปุ๊บจ่ายปั๊บ ได้ของมีค่าได้เงินมาช่วงปีใหม่ปุ๊บเดี๋ยวแม่งจ่ายออกเลยไปดูให้ดีเถอะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ดูเหมือนว่าจะ happy สบายใจขึ้นความรักจะ happy จริงๆนะครับในช่วงปลายเดือนก็คือนับตั้งแต่ประมาณ เออตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังตั้งแต่ประมาณวันที่สิบหกถึงยี่สิบแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นความรักสบายใจขึ้น happy ขึ้นใครที่เคยทะเลาะกันมาหรือทะเลาะกันมาไม่ค่อยเข้าใจกันตั้งแต่ปลายปีหกสามมาถึงช่วงนี้น่าจะเคลียร์กันได้โชคดีครับสวัสดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวันเจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก หกหกหก สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล